สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับทัสไทยบ้านครับ มื้อนี้สิพามารีวิวคราดดัดแปลงครับ นี่ใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ เอาวัสดุเหลือใช้ อันนี้ก็คือสิเป็นฝาครอบพัดลมครับผม ฝาครอบพัดลมนี่เป็นของเก่าก็เลยมาดัดแปลงนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นลักษณะแบบใด อันนี้คือเป็นท่อ PVC นะครับเนาะ ท่อ PVC สี่หุนครับ อันนี้ก็จะเป็น PVC คือกัน เป็นสามทางครับ สามทาง แต่มันเหลือเฮาก็เอามาดัดแปลงครับเนาะ มันเหลือดัดแปลงเฮาก็เอามาใส่ เฮาก็ใส่ปาดเนาะครับเนาะ ใส่เลื่อยปาดเหล็กก็ได้ครับ มาปาดให้มันเป็นช่องกลางนะครับเนาะ นี่ เป็นช่องกลางแล้วเฮาก็เอาตัวนี้ เฮาต้องตัดก่อนนะครับ ตัดออกให้มันเป็นมือเสือนะครับ นี่ ตัดครึ่งหนึ่ง เพราะว่าฝาครอบพัดลมมันสิเป็นวงกลมนะครับเนาะ มันสิเป็นวงกลมแล้วเฮาก็มาตัดนะครับ แล้วก็ตัดครึ่ง ตัดครึ่งฝาครอบมัน มันสิได้สองอันนะครับ ตัวนี้สิใส่ได้สองอันนะครับ แล้วบัดนี้เฮาก็มาซุบลงไปนะครับ เอาตัวนี้ซุบลงเข้าตรงกลางนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ ครับ นี่ครับ ลักษณะมันสิเป็นลักษณะคราดแบบนี้นะครับ มือเสือ เป็นคราดดัดแปลงนะครับ วัสดุเหลือใช้มาใช้นะครับ นี่ เป็นสามทาง ท่อ PVC สี่หุนครับ นี่ครับ เฮาก็สิตัดนะครับเนาะ ใส่คีมตัด ตัด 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 ตัดรอบบริเวณรอบๆเลยนะครับ แล้วเฮาก็ตัดครึ่งวงกลมนะครับ ตัดนี้ครับ นี่ ตัดเลย ให้มันเป็นครึ่งวงกลมนะครับ มันสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้คือให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เฮาก็สิผ่าตรงกลางนะครับเนาะ หรือซุบลงไป หรือเฮาสิใส่สายรัดนะครับ เคเบิลไทนะครับ รัดก็ได้ครับ เจาะเป็นรูแล้วก็รัดก็ได้ อันนี้คือเป็นการทดลองลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิคาดให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิคาดให้เบิ่งครับ ถือนะครับ มือกล้องครับ ถือมาทางนี้เลย นี่ครับ มาพี่ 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 จังมีใบไม้ <coughs> นะมาครับ ตามมา ตามมา นี่ครับ อันนี้ความยาวนี่ก็สิประมาณ อันนี้ประมาณเมตร 40 เมตร 50 ครับ นี่ครับ นี่ความยาวเนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับ นี่คาดได้ง่ายๆครับ นี่ครับ เหมาะเลยครับ นี่ครับ กวาดได้แป้นพร้อมครับ นี่ เป็นการคราดใบไม้ได้สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ให้เบิ่งเลย นี่ครับ มือเสือดัดแปลงนะครับ นี่ ใส่ฝาครอบพัดลมนะครับ มือเสือดัดแปลง ใส่ฝาครอบพัดลมในการเฮ็ดนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ บ่ต้องเอาไปถิ่ม บ่ต้องเอาไปขายของห้างครับ ใช้ประโยชน์ในบ้านเฮาได้ครับ เฮ็ดเป็นมือเสือนะครับ มือเสือง่ายๆ แข็งพร้อมครับนี่ นี่ แข็งพร้อม ให้เบิ่งเลยครับ นี่ แข็งแรงอย่างดีนะครับผม ผู้ใดอยากเอาไปทดลอง ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เฮาจะเอาเป็นไม้ก็ได้ เป็นไม้ไผ่ไม้หยังก็ได้ ตีใส่ครับ นี่ ตีใส่นะครับ ง่ายๆ ครับ บ่ต้องลงทุนหยังหลายครับ แค่นี้นะครับผม ทัสไทยบ้านก็ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ